สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าแล้วครับเนาะ มื้อเช้านี่ผมได้ตัดหญ้านะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดลองซองอยู่ ข้าวก็ได้เนาะ <laughs> ใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังสิลงไปเฮ็ดฮ้านยกยอหรือว่าตึกสะดุ้งให้เมียนะครับ <laughs> ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่ง เวลา 4 โมงแล้วล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้เนาะ 4 โมงแล้วเนาะ ข้าวงามบ่พี่น้องว่าเนาะ อันนี้คันแทผมคันสูงนะครับเนาะ สูงประมาณ 60 เซนได้นะครับเนาะ ข้าวตอนนี้นะครับ เมตรกว่าแล้วครับพี่น้อง ความงามเนาะ คาดว่าสิล้ม บรรยากาศนะครับพี่น้อง ชมไปนำทุ่งนำท่านะครับ เขียวชอุ่มไปเบิด อีกจักหน่อยก็เป็นเหลืองเป็นสีทองแล้วพี่น้อง บรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นข้าว กข นะครับ ผมใส่ผสมกับข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าฝั่งนี้นะครับเนาะ นี่ข้าวเหนียวนะครับเนาะ มื้อเช้านี่ก็มาตัดหญ้าแต่เช้าๆนะครับพี่น้อง หลังจากนะครับน้ำลดแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็น้ำก็เข้าสภาวะปกติแล้วนะครับเนาะ บางหั้นน้ำท่วมเป็นอาทิตย์นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ข้าวมันงามแล้วเนาะ ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่แล้วแต่ผู้ขยันนะครับ ผู้ดูแลเก่งกะข้าวกะงามเนาะพี่น้อง ผู้บ่ดูแลนะครับ กะได้ข้าวบ่งามเนาะพี่น้อง <laughs> มีแต่หญ้านะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ข้าวอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของผมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้คือคันแดนนะครับพี่น้อง ผลของการน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เนาะ เหอะไม้จอกแหนนะครับ เต็มนาอยู่ <laughs> เนาะ ประมาณนี้นะครับ มามีหม่องกองหม่องไว้นะครับ เอาไว้ทั้งไฮ่นากับทับข้าวเนาะพี่น้อง เอาขึ้นมาไว้คันแทตอนนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ใส่โต่งมายามโต่งก็มายามตรงนี้แหละพี่น้องนี่นะครับ แล้วจะมาทางคันนาคันห้วยอยู่ เพราะว่า ไปมาเนี่ยลำบากนะครับพี่น้อง ลงมาหาอยู่หากินนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ มาแต่งทางให้เมียตึกสะดุ้งครับ ให้แม่บ้านนั่นแหละ <laughs> นะครับ ฮอดแล้วครับ บรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ต้นดู่นะครับ ต้นประดู่นี่นะครับ ผมปลูกมาได้ 10 ห่วย บ่แม่น 10 แม่ <laughs> ผมมาอยู่บ้านได้ 10 ปี ปลูกเกือบฮอด 30 ปีแล้วเด้อครับเนี่ยเนาะ แต่ว่ามันบ่มีการดูแลนำ งัวควายชนนะครับพี่น้องเนาะ คนมาหาอยู่หากินก็ฟัน เอามีดฟันนะครับ ก็ใหญ่ยากนะพี่น้อง ผมปลูกไว้เต็มเบิดเลยนี่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ใหญ่ยาก บ่คือบ่มีหม่องเบียดเบียนนะครับเนาะ ตรงที่บ่มีหม่องเบียดเบียนก็อยู่ได้ดนแน่นะครับ สำหรับ EP นี้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ